สวัสดีครับทุกคนจากเมืองย่างกุ้งประเทศพม่านะครับ วันนี้ผมจะเดินไปเที่ยวเจดีย์โบตะถ่าว ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่พักสามารถเดินไปได้เลยครับ เห็นมีร้านข้าวอยู่ปากซอย เดี๋ยวเราแวะกินข้าวก่อนแล้วค่อยเดินไปต่อนะครับทุกคน มีกับข้าวหลายอย่างเหมือนร้านข้าวแกงบ้านเราเลย แต่กับข้าวที่นี่จะเน้นมันๆมากกว่าบ้านเรา ได้มาแล้วกับข้าว3อย่างถ้วยเล็กๆนะครับ น้ำซุปนี่อร่อยนะทุกคน รสชาติเปรี้ยวๆเค็มๆ มีน้ำพริกให้ด้วย โต๊ะนั่งกินข้าวก็จะตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นโรงเรียนหรือเปล่า เห็นมีคนมารอรับเด็กๆกันเยอะเลยครับ การเดินเที่ยวนี่ก็ดีนะครับทุกคน เราได้เห็นวิถีชีวิตผู้คนชุมชนและก็บ้านเมืองของเขา นี่ก็เป็นตึกสไตล์ตะวันตก สมัยที่อังกฤษสร้างไว้ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับ เจดีย์โบตะทาว ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของคนไทยที่มาเที่ยวพม่า ด้านในจัดเก็บของมีค่าเก่าแก่ มีพระพุทธรูปเจดีย์ทั้งเงินและทอง ทุกคนกราบสักการะพระเกศาธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันครับ ตรงนี้เป็นมุมสงบ บางครั้งจะมีคนมานั่งสมาธิบริเวณนี้ด้วยครับ เจดีย์สถูปที่ทำจากเงินแท้ๆ แล้วก็เครื่องเงินต่างๆครับ อันนี้จากยอดเจดีย์ทำด้วยทองคำแท้ๆเลยนะทุกคน แล้วก็ประวัติเจดีย์โบตะทาวครับ พระพุทธรูปแกะสลักจากงาช้าง แล้วก็ไม้เนื้อหอม เจดีย์ทอง เจดีย์เงิน พร้อมเครื่องสักการะ ตรงนี้สำคัญนะครับทุกคน เป็นผอบหรือสถูปเก่าแก่ที่ค้นพบ แล้วก็มีแผ่นจารึกดินเผา มีคุณค่ามากๆ วันนี้ต้องเดินดูแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าวันนี้จะมีผู้ใหญ่มาเยี่ยมชม เจ้าหน้าที่ต้องรีบเคลียร์สถานที่เพื่อต้อนรับผู้ใหญ่ครับ เจดีย์โบตะทองหรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าเจดีย์โบตะถ่าวเนี่ยนะครับ เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำสูงถึง 40 เมตร เป็นเจดีย์ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของพม่าเลยทีเดียว ตั้งอยู่ในย่านใจกลางเมืองย่างกุ้งเลยครับ สำหรับผู้สร้างเป็นชาวมอญ ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับมหาเจดีย์ชเวดากอง จึงเชื่อกันว่ามีอายุมากกว่า 2,500 ปีแล้วครับสิ่งที่ห้ามพลาดและเป็นที่นิยมของคนไทยก็คือการมาขอพรจากเทพทันใจนะครับ เจ้าหน้าที่พูดไทยได้ด้วย ทุกคนครับวันนี้เสียดายมาก คงได้ดูแค่นี้แล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่มาตามให้ออกแล้วครับ ตรงข้ามเจดีย์โบตะทาวเนี่ยนะครับ มีเทพกระซิบ ซึ่งก็ปิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครมาก็มาขอพรได้นะครับ
แวะดูก่อนได้นะคะ ถ้าอยากได้ไหนกันได้นะคะ มีที่ปัจจัยองค์ละ20 บาทนะคะ
ติดกับเทพกระซิบนะครับ มีร้านค้าขายทุกอย่างเลยครับ ขายเครื่องไหว้ เครื่องบูชา เครื่องราง แม่ค้าพูดไทยได้ด้วย เพราะว่าคนไทยนิยมมาวัดนี้กันเยอะเลยครับ มะพร้าวทองจัดเป็นชุดไหว้ น่าจะมีความหมายดีนะครับผมว่า หลังจากที่ผมไหว้พระเสร็จแล้ว เนื่องจากเจดีย์โบตะถ่าวเนี่ยนะครับ อยู่ติดแม่น้ำย่างกุ้ง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศริมน้ำตอนเย็นกันครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือนะครับทุกคนสามารถลงไปเดินเล่นได้ มีล่องเรือดินเนอร์ดูพระอาทิตย์ตกด้วย วิวสวยมาก แสงกำลังดีเลยครับ ตอนเย็นชาวย่างกุ้งก็มานั่งเล่นกัน ถ่ายรูปกัน ดูนก ลมเย็นสบายๆ บรรยากาศดีมากๆเลยครับทุกคน
မကြာမီချိန်တွင်းမှာအခမ်းအနားစတင်တော့မှာဖြစ်တဲ့အတွက်မိသားစုဝင်များနေရာယူပေးကြဖို့မေတ္တာရပ်ခံအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
มาเที่ยวตอนเย็นนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับทุกคน เราได้มาเห็นวิถีชีวิตริมน้ำของชาวย่างกุ้ง ว่าเขาทำอะไรบ้าง ใช้ชีวิตยังไง แต่ละคนก็มีวิถีของตัวเอง นี่ก็เป็นบรรยากาศริมแม่น้ำย่างกุ้งตอนเย็น บรรยากาศดีมากๆทุกคน ทุกคนครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ